เลิกงานแล้วครับผมพี่น้อง FC ครับเบื้องนี้เอื้อยเพิ่นเอานี่มาให้ครับผมเอื้อยเพิ่นเอาบักเขือเอาบักพริกหยวกมาให้ครับผมเนาะเป็นถุงเลยครับ แต่ผมจะเทให้เบิ่งว่า มีอย่างแน่ครับผมพี่น้อง FC ครับหลังเลิกงานเมื่อเนี่ยบรรยากาศ อู้เย็นจ้อยๆครับผมเมื่อนี้เลิกงาน 6:45ได้ OT 1.5 <laughs> โอ้กระเถินครับผมพี่น้อง FC ครับหลังเลิกการเลิกงานนะผมมื้อนี้ก็คือเก่าเมื่อเหนือผมเพชรเหนือยูนกินก็มื้อน่ะสิ นึ่งข้าวเหนียวแล้วก็เมนูจ้ำเบ๊ะๆแซ่บๆคิดฮอดบ้านครับผม สวัสดีครับผมสวัสดี FC ม่อนซังชาแนลนะครับผมกับการใช้ชีวิตในต่างแดนนะผมพี่น้อง FC ครับกลับมาพ้อกันบรรยากาศหลังเลิกงานนะผมมื้อนี้ก็ได้เฮ็ด OT เลิกงาน 6:45 นะครับผมได้ OT 1.5 นะครับผมมื้อนี้ก็เป็นแลงวันอังคารที่ 28 เดือนตุลานะครับผมพี่น้อง FC ครับส่วนอาทิตย์ที่แล้วนะครับผมวันศุกร์คืนวันศุกร์เนาะ เช้าวันเสาร์ก็จะเป็นเช้าตื่นขึ้นมาแล้วเป็นฝันร้ายของหลายๆคนนะครับผมก็ตามข่าวที่พี่น้อง FC ได้ฮู้กันนะครับผมก็ เป็นการสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่นะครับผมของประเทศไทยเฮานะครับผมพี่น้อง FC ครับผมก็ มันก็เฮ็ดหยังบ่ได้หลายครับผมสำหรับคนเฮาเนาะนะครับผมพี่น้อง FC ครับมันก็ถือว่าเป็นการสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่อีกเทื่อนึงนะครับผมของคนไทยนะครับผมบ่ว่าสิอยู่ต่างถิ่นบ่ว่าสิอยู่ต่าง ถิ่นว่าสิอยู่ประเทศไทยว่าสิอยู่ต่างถิ่นต่างแดนจังซี่ก็ ความรู้สึกมื้อหั้นผมก็โอ้เฮ็ดงานอยู่ ประมาณตีแต่ว่าผมเห็นอยู่ใน Facebook เห็นข่าวประมาณตี 2ตี 3ญี่ปุ่นก็ประมาณเที่ยงคืนหรือประมาณเที่ยงคืน5 ทุ่มเที่ยงคืนตี 1ประเทศไทยนี่แหละนะครับผมก็ทีแรกก็บ่เชื่อดอกทีแรกก็เลยเบิ่งเพจใหญ่ๆเพจหลักๆเพจข่าวหลักๆวะ แบบว่าจั่งใดผมก็ ช็อกคือกันนะครับผมพี่น้อง FC ครับก็ บ่มีแรงเฮ็ดงานเลยมื้อนั้นน่ะ เข้าสุดเลยครับผมพี่น้อง FC ครับเฮ็ดงานคืนวันศุกร์เนาะแทบบ่เป็นอันเฮ็ดงานเลยผมเบิ่งแต่ข่าวเนาะผมก็ บ่อยากเชื่อนะครับผมว่ามันสิเป็นเรื่องจริงที่นะครับผมพี่น้อง FC ครับก็ ถือว่าเป็นการสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ของคนไทยเฮานะครับผมพี่น้อง FC ครับความรู้สึกก็ ถือว่าดิ่งเลยนะครับผมมันก็ดิ่ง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 บักคักเลยครับเฮ็ดงานอยู่ก็ แทบเข้าสุดเลยบ่มีกระจิตกระใจเฮ็ดงานต่อเลยจังซี่นะครับผมมันก็เบิ่งข่าวอยากเห็นข่าวอัปเดตใหม่ๆจังซี่นะครับผมมื้อคืนวันศุกร์ตอนเฮ็ดงานเนาะ นะครับผมก็คือจั่งว่าแหละนะครับผมเฮาก็เฮ็ดหยังบ่ได้หลายชีวิตเฮาก็ดำเนินต่อไปครับผมส่วนพระองค์ท่านก็ผมก็ขอส่งเสด็จพระองค์ท่านสู่สวรรคาลัย แล้วก็ขอสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณนะครับผมก็เฮ็ดหยังบ่ได้หลายนะครับผมพี่น้อง FC ครับก็ขอให้พระองค์ท่านสู่สวรรคาลัยเนาะนะครับผมแล้วก็ขอสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ อันที่สุดหาบ่ได้นะครับผมพี่น้อง FC ครับก็ ถือว่าเป็นการสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่นะครับผมของคนไทยเฮานะครับผมความรู้สึกก็ ก็คือจั่งผมว่าน่ะความรู้สึกก็คือจั่งเสียแม่ไปอีกคนนึงนะครับผมพี่น้อง FC ครับนะครับผมในความรู้สึกผมนะครับผมแต่ว่าก็ทุกคนก็บ่รู้ว่าสิมีความรู้สึกจั่งใดเนาะผมก็เชื่อว่าคนไทยทุกคนก็มีความรู้สึกก็ที่ว่าสิบ่แตกต่างกันดอกนะครับผมความรู้สึกก็คือจั่งเราส่ำเสียแม่ไปอีกคนนึงนะครับผมพี่น้อง FC ครับเนาะนะครับผมก็นั่นแหละนะครับผมก็ขอให้พระองค์ท่านสู่สรวงสวรรคาลัยและก็ขอสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณสาธุนะครับผม นะครับผมว่าหยังบ่ได้มันตื้นแล้วมันเป็นจั่งใดบ่รู้อะมันนะครับผม <laughs> มันเว้าเป็นคำเว้าบ่ได้แต่ในความรู้สึกลึกๆมันมีความรู้สึกนะครับผมพี่น้อง FC ครับนะครับผมคัดก่อน <coughs> มาครับผมส่วนหลังเลิกงานวันนี้นะครับผมพี่น้อง FC ครับเดี๋ยวผมสิให้เบิ่งอัตราการแลกเปลี่ยนเงินสักก่อนนะครับผมว่าอัตราการแลกเปลี่ยนเงินมื้อนี้อยู่ที่เท่าไหร่นะครับผมมื้อนี้วันอังคารที่28นะครับผมวันอังคารที่28เดือนตุลานะครับผม2025นะครับผมตอนนี้เวลา 1:38 น.นะครับผมพี่น้อง FC ครับมาเบิ่งอัตราการแลกเปลี่ยนโอ้เรทเงินไหมอัตราการแลกเปลี่ยนครับผม 0.2118 นี่ครับผมโคตรท้อเลยเห็นเรทเงินนะครับผมโคตรท้อโคตรเมื่อยเลยเห็นเรทเงินจั่งซี้ผมบอกเลยบ่มีกระจิตกระใจเฮ็ดงานบ่มีเหื่อมีแฮงสู้งานเลยครับผมผมบอกเลยความรู้สึกซุมื้อนี้นะครับผมแล้วกลับมาเบิ่งสภาพอากาศนำกันนะครับผมว่าตอนนี้อยู่ที่เท่าใดอุณหภูมิตอนนี้14องศาครับผมเมืองโตโยต้าจังหวัดไอจินะครับผมนี่14องศานะครับผมอุณหภูมิต่ำสุดมื้อนี้อยู่ที่7องศามื้ออื่นเช้า7องศาครับผมช่วงประมาณตี 5ถึง8โมงเช้า7โมงเช้านี่7องศาครับผมหนาวแล้วนะครับผมญี่ปุ่นนะครับผมส่วนมื้อนี้หลังเลิกงานแล้วผมสิป่นกุ้งนะครับผมป่นกุ้งทะเลแล้วก็สิผักเอื้อยเพิ่นเอาผักมาให้นะครับผมพี่น้อง FC ครับพุ่นเนาะมักหลายเลยครับผมพุ่นเนาะไม่เป็นผักดอกบักพริกหยวกแล้วก็บักเขือพุ่นเนาะเดี๋ยวผมสิมื้อหน้าสิจี้แล้วก็ซั่นก็สิผัดนะครับผมโอ้คันคอครับผมเบิ่งแนวกินพุ่นนะ <laughs> นี่ครับผมมื้อนี้สิป่นกุ้งโอ้ป่นกุ้งแล้วก็สิลวกบักแข้งกินครับผมป่นกุ้งลวกบักแข้งนะครับผมต้มบักแข้งกินแซ่บๆสู่พี่น้อง FC เบิ่งนะครับผมหลังเลิกงานมื้อนี้นึ่งข้าวเหนียวได้มื้อนะครับผมมาเข้าไว้มื้อเช้านะครับผมก่อนไปเฮ็ดงานนี่ครับผมมาเข้าฮวดน้อยก็มีแต่ก็บ่ได้ใส่ฮวดน้อยหรอกครับผมใส่หม้อซึ้งเอานะครับผมฮวดก็มีอยู่นะครับผมเป็นฮวดจิ๋วฮวดน้อยนะครับผมไปเดี๋ยวผมนึ่งข้าวซะก่อนแล้วก็สิมาเฮ็ดป่นกุ้งสู่พี่น้อง FC เบิ่งมันสิเป็นจั่งใดมันสิแซ่บบ่แซ่บครับผมสูตรผมมันสิเคยจังสู่พี่น้อง FC บ่นะครับผมรับรองว่าสูตร <laughs> เรียบร้อยแล้วครับผม เดี๋ยวกุ้งออกกันครับแต่ที่ต้มมันนั่นประเทศนะที่ต้มไอ้ยังกว่าต้มบักแข้งบักแข้งขมบักแข้งวะ บักแข้งขม อากาศสีเย็นๆเนี่ยคางกระแตงที่เป็นแข็งๆแน่น้อยครับ <laughs> หนาวแล้วได้ญี่ปุ่นนะ ระวังเลยเด้อครับผมเดี๋ยวจะเข้ามาไหมครับผมเอาบ้านเอายามาได้ไหมเด้อแต่ว่าเป็นไปได้กับยามาเถอะนะครับผม คันเลขเงินที่มาถึงวันนี้ยามาเด้อมาญี่ปุ่นนะครับผม แป๊บนึงครับผม แหม ต้มมะแข้งขมไว้ก่อนครับผม นี่ครับผมมะแข้งขม ของบ้านเฮาด้วยนะซื้อที่ร้านบาซิลครับผม250 เยนนี่ ประมาณ40ประมาณ50กว่าบาทครับผม คิดเป็นเงินบ้านเฮา <laughs> อยู่บ้านเฮาไอ้กองละ10 บาท <laughs> นี่แหละครับผมสไตล์คลิปบ้านๆเฮ็ดแบบบ้านๆของเลยครับผมเฮ็ดคลิปก็ได้ นี่ครับผม กระเทียมบ่มีครับ <laughs> กระเทียมก็เบิดไม่ได้ไปซื้อของมาไว้ ไอ้ครับผม อันนี้จะเป็นพริกกี พริกกี นี่แหละ อันนี้หอมแดงนะครับผม ผลกุ้งทะเลครับ แซ่บๆแกะสะก้อนครับผมพี่น้อง FC ครับ นี่ครับผม แกะออก หวานดีฮะ มันก็แกะบ่เกิดละตำใส่เบิดเปียกสิแล้วครับผม ลองดูมันสิเป็นยังไงผมก็บ่เคยกันละ <laughs> สูตรเร่งด่วน หิวข้าวแล้วก็แม่งดอกครับผม นี่ครับผมอันนี้น้ำห่อนจะได้ใส่อยู่เด้ครับผม จะได้ใส่น้ำห่อนอยู่เพราะว่าบ่ได้ต้มน้ำปลาแดกครับ เฮ็ดแบบบ้านๆเฮาง่ายๆครับผมถ่ายคลิปก็ได้ ไปเฮ็ดอีกมันยากครับผมพอได้ เว้านั่นเว้านี่สู่พี่น้อง FC ฟังครับผมสำหรับผู้ที่เข้ามาเฮ็ดงานที่ญี่ปุ่นก็เลยเนาะก็อย่างผมว่าแล้วครับผม คันมีทางไปไปทางไม่ครับผมจะมาเถอะญี่ปุ่นนะ ครับผม เชื่อผมบอกว่า ญี่ปุ่นต่อไปนี่คันท่าเลขเงินที่อยู่ซ้ำนี่เด้อผมบอกเลยประเทศญี่ปุ่นบ่แม่นประเทศที่มาล่าฝันเลยนะครับผม ประเทศญี่ปุ่นอาจจะเป็นประเทศขายฝันของหลายๆคนก็ได้นะครับผมผมสิบอกไว้ให้ อันนี้เขาบอกกันแบบตรงๆเลยนะครับผม เดี๋ยวมันก็เก็บออกทีหลัง ผมเฮ็ดกินดูอยู่เด้นะป่นกุ้งทะเล มันนัวดีเด้ครับผม ผักสลัดสดๆเลยพุ่นนะครับผมกรอบๆเลย ข้าวเหนียวจ้ำเบ๊ะๆเนาะคือสิคักว่ะ ผมสิเว้าสู่ฟังมาญี่ปุ่นซุมื้อนี้น่ะหลายคนก็อยากอวยอายหลายคนก็อยากเมียบ้านอยู่ครับผมสำหรับผู้ที่เพิ่นมาใหม่เนาะ คันถ้าสิกลับบ้าน คันถ้ากลับบ้านไปก็พร้อมกลับไปพร้อมบ่แม่นความฝันเด้บ่แม่นความสำเร็จเด้กลับไปคันแม่นคนกลับบ้านบางคนก็สิแบบว่ากลับไปพร้อมความ เอาง่ายๆเนาะมันสิมี2ประเภท3ประเภทแม่นบ่ล่ะคนมาเฮ็ดงานอยู่ญี่ปุ่นนะครับผมบางคนเฮ็ดงานอยู่ญี่ปุ่นปึ๊บบางคนกลับบ้านไปพร้อมประสบความสำเร็จแม่นบ่พร้อมนั่นพร้อมนี่ บางคนกลับบ้านไปพร้อมความล้มเหลว จังซี่นะครับผมพี่น้อง FC ครับเชื่อผมว่ามัน ให้อีหลีเด้นะครับผมแล้วก็หลายคนก็คิดว่าได้มาแล้ว เอาให้มันหวิดหนี้หวิดสินแล้วก็พอให้มีทุนไปต่อประเทศไหมนะครับผม เอาง่ายๆผมตอนนี้ผมอยากไปอิสราเอลแล้วตั้งแต่ผมนะครับผมอยากไปอิสราเอลเลย ถ้าผู้ใดมีช่องทางการแนะนำมีบริษัทผมบ่ไปกับรัฐบาลหรอกแม้ผมไปผมก็จะไปกับบริษัทจัดหางานนี่แหละนะครับผม ได้ยินแว่วๆว่าประมาณ 280,000 290,000 300,000 หมดละนะครับผมก็เร็วๆก็ได้เนาะ หรือว่าผู้ใดมีบริษัทแนะนำบ่หรือว่ามี จั่งใดมาแลกเปลี่ยนความคิดกันแนะนำผมเนี่ยครับผมอยากไปอยู่นะครับผม รอเบิ่งญี่ปุ่นอีกจักปี2ปีก่อนนะครับผมเบิ่งเรทเงินก่อนว่า มันสิเป็นจั่งใดนะครับผม ถ้าเรทเงินที่อยู่ส่ำเก่าอยู่ ปัจจุบันนะ20นิดๆจังซี่นะ20 21 22ส่ำนี้มัน บ่คือละนะครับผมเพราะว่าซุมื้อนี้โอมันก็บ่ได้เฮ็ดหลายนะครับผม เขาก็จำกัดโอพร้อมจังซี่นะครับผมพี่น้อง FC ครับ ค่อนข้างที่สิลำบาก ตอนนี้บอกตรงๆเลยสำหรับผู้ที่สิมาใหม่ ตำมันมุนๆครับผมแล้วก็เอาน้ำร้อนใส่น้ำปลาแดกใส่ผงชูรสน้ำปลาใส่จบเลย ง่ายๆบริการแล้วครับผม ผงนัวใส่ลงไป ใส่หลายแซ่บหลายครับ น้ำปลา อันนี้ใส่ปลาแดกขวดเลยครับผมเพราะว่า บ่ได้ต้มน้ำปลาแดกครับ ไหน แล้วก็น้ำที่เราต้มกุ้งครับผมใส่ลงไปเลย ว่ะ อู้ยังหอมเลยครับผมพี่น้อง FC ครับใส่ปลาแดกเข้าไปรอบนี้ เอาแซ่บไปเลยนะ <laughs> ง่ายๆครับผม สุดจัดประดัดบอก เป็นน้ำกินผมบอกเลยว่า จะแบบง่ายๆแต่ว่าแซ่บเลย ครับผม ใส่น้ำหมดเลยครับ นี่หอมใส่ลงไป บ่มีผักหอมป้อมใส่นะครับผม ปกติต้องใส่หอมป้อมพร้อมเนี่ยมันค่อยหอมดี ไปเพียดปนนะครับผม หอมป้อมแล้วก็ผักแพรวจังซี่นะ หอมใส่ปนใส่ออมใส่หยังซี่นะใส่ปนใส่ลาบใส่ออมใส่แกงไว้ใส่เนาะใส่ออมใส่แกงกับอีตูไปสั่นตัวอุ้ยพี่น้องครับสิครับ ข้าวเหนียวจ้ำเนื้อบัดไหนนะ เบิ่งครับผมน้องกันสิครับคุณนะ ปนกุ้งครับผม มา ได้การเราได้นะครับผมเบิ่งเด้อ อันนี้เขาเป็นยังไงวะนะ อันนี้บักแข้งขมครับผม อันนี้ลวกบักแข้งขมอยู่ น่าจะได้การแล้วครับผม บักแข้งขมอันนี้จะเป็นหม้อข้าวครับผม นี่ข้าวก็น่าจะได้การแล้วครับ ไปครับผมเดี๋ยวผม ใส่ข้าวสักก้อนครับประเทศนะใส่ข้าวแล้วก็ค่อยมากินข้าวนำกันนะผมแซ่บๆเลย มาครับผมพี่น้อง FC ครับ กินข้าวนำกันมื้อนะครับผม ข้าวเหนียวฮ้อนๆเลยครับผมมื้อนะ ป่นกุ้งทะเลครับ โอ้ยว่ะ ผักสลัดสดๆ แล้วก็ลวกบักแข้งครับผม บักแข้งขมบ้านเฮาเนี่ยนะ โอ้ย มันเป็นป่นกบวะ ป่นกุ้งไหม มาครับผม กินข้าวนำกันแซ่บๆเลย หลังเลิกงานครับ พุ่นเนาะ สลัดครับ บักแข้ง แซ่บๆครับผม น้องคือ <laughs> ว่าแม่นอยู่บ้านเฮาผมเนาะ เราอยากมาอยู่มากินครับผม ป่นกุ้งครับผม ป่นกุ้งทะเล สลัดสดๆเลย ครับ ข้าวเหนียวญี่ปุ่นนะครับผม มา สุด <laughs> ครับผม บักแข้ง มะเขือพวง สุด มีความสุขหลาย มา ผักสลัดกรอบดีดีครับผม นะครับ ครับผม โอ้ย หล่น ว่ะ บักแข้ง ว่าแม่นอยู่บ้านผม สุด หนังมันง่ายหน่อยเนาะ ครับผม ป่นกุ้งทะเล แบบ บักแข้งครับผมครับ แก้วกะปิเนาะเคยจังวะ อยู่บ้านเฮามันจะมีงามันเนาะ จับงาหดปุดหดปุดแล้ว ครับครับผม ไปกินมื้อเช้าห่อไปกินโรงงานพร้อมมื้ออื่น เฮ็ดงานอยู่ญี่ปุ่นดีเบิดซุอย่าง <coughs> บ่ดีอย่างเดียว เรทเงินครับผม เขาเรทเงินแพงก็สิโอเคอยู่ดอก เราอยากนองกินมื้อบ่อยาก ของบ้านเฮาครับผม มีหมดอันซุอย่าง มีเบิดซุอย่างอีหลีนะครับผม สะดวกสบาย บักฮุ่งก็มีตลอดปีครับผมอยู่ญี่ปุ่น ผู้ใดมักกินตำบักหุ่งบักหอย ตะกี้หาซื้อยากยากสมัยผมมาใหม่ๆนะครับผม สมัยผมมาใหม่ๆ ถ้าซื้อนำรถไทยเอารถสอบไทยเอานะครับผมซุมื้อนี้ร้านเวียดเต็มอ้อมข้างอ้อมแอวอยู่ซุมื้อ ร้านเวียดนามมีหมดซุอย่าง ครับ สุด ข้าวเหนียวมันฮ้อน คุณเนาะ สุด ครับผมคุยเอารถบ่ต้องจำ อุ้ย ครับผม ผักสดๆเลยนะครับ ผักสลัด แซ่บ บักแข้ง กับแก้วกะปิที่จังวะ ผัดไส้ปลาดุก ผัดเผ็ดปลาดุกโอ้แซ่บบักแข้งแซ่บหลาย ครับผม เฮ็ดเทื่อนึงอ่ะกินได้บักหลายคาบนะ อันนี้จะบอกว่า ห่อกินโรงงานพร้อม แล้วก็มื้ออื่นเช้าก่อนไปเฮ็ดงานก็ เลี้ยวอิงครับผมนะ เผลอๆเลิกงานมาได้ซ้ำอีกเนี่ย นะครับผมนี่ที่ละ เฮ็ดเทื่อนึงกินได้บักหลายคาบ กุ้งแพ็คละ1,000 เยนผมซื้อมา ประมาณเกือบครึ่งโลพอละมั้ง แพ็ค1,000 เยนเฮ็ดกินโอ้หลายคาบแล้ว 3-4 คาบแล้วนะครับผม คิดเป็นเงินมันห่อประมาณ200กว่าบาท210บาทนี่แหละ งอม เลยเงินมันถึก อิ่มแล้วครับผม แล้วก็ ปลาสมคิดยาก ปนกุ้งเนาะ ครับผม มีพวกสะระแหน่มีพวกผักแพรวมากินกับด้วยแห้งที่จังครับ สลัด กรอบดีครับ จังครับครับผม ครับ สุดยอดเลยครับ กินข้าวเหนียว แน่นท้องที่เรื่อยครับผม มีผักแข้งพร้อมมันแซ่บ กินกับป่นกินมันแล้วสุดผักแข้ง ได้การครับผม โอ้ครับ เอาสลัดนะครับผมพี่น้อง FC ครับสำหรับคลิปนี้ก็สิประมาณนี้แหละนะครับผมก็เป็นคลิป หลังเลิกงานครับผมพี่น้อง FC ครับมื้อนี้ป่นกุ้งทะเลแล้วก็นึ่งข้าวเหนียว แล้วก็ลวกบักแข้งขมบ้านเฮาครับผมนี่แล้วก็มี ผักสลัดสดๆครับผมพอได้ถ่ายคลิปสู่พี่น้อง FC เบื้องหลังเลิกงานนะครับผม มื้อนี้ก็ได้ HO 1.5 เลิกทุ่มเลิกไอ้ 6:45 นะครับผมได้ 1.5 HO มื้อละชั่วโมงมื้อละ กระจิกกระจุกนะครับผมซึ่งมื้อนี้ งานบ่ค่อยมีครับผม งานไม่ค่อยมี OT ก็ไม่เยอะ เรทเงินก็ต่ำนะครับผมผู้ใดสิมาญี่ปุ่นก็คิดดีๆนะครับผม ก็อย่างผมว่าไว้ให้แหละนะครับผม มาเฮ็ดงานเมืองนอกเราก็ต้องเบิ่งอัตราการแลกเปลี่ยนเงินซะก่อนนะครับผมเบิ่งค่าเงินเบิ่งอิหยังแหน่นะครับผม ค่าเงินแพงเราก็ได้เงินมาเฮ็ดงานเมืองนอกนะครับผมเอาง่ายๆเลยครับผม คันเงินถูกเรามาเฮ็ดงานนี่ ได้เงินเดือนน่ะได้หลายบ่แพ้แต่ว่าเวลาเราส่งกลับบ้านเรามันได้น้อยเด้นะครับผมอันนี้บอกตรงๆเลยนะครับผมผู้ใดสิมาญี่ปุ่นก็คิดดีๆนะครับผม ก็ถ้ามาผมแนะนำให้มากับ รัฐบาลดีกว่านะครับผมมากับโครงการ IM Japan นะครับผม ตัวนั้นค่าใช้จ่ายมันจะถูกถ้ามากับบริษัทจัดหางานนี่ค่าใช้จ่ายค่อนข้างที่สูงนะครับผมพี่น้อง FC ครับ นะครับผมถ้าผู้ใดสิมาก็คิดดีๆตัดสินใจดีๆครับผมถามผู้นั้นถามผู้นี้หลายๆคนใช้กันเบิ่งนะครับผมว่ามันเป็นจั่งใดเนาะแต่ละสายงานแต่ละงานที่เจ้าของสิมานะครับผมแล้วก็ ของกะแพงนะครับผมญี่ปุ่นของกะแพงทุกอย่างเลยของกินของใช้แพงไปเบิดนะครับผมถูกอย่างเดียวคือว่าถูกตั้งแต่เรทเงินนะครับผมอันนี้บอกตรงๆเลยนะครับผมเอาเท่านั้นทั้งนี้แล้วก็จั่งใดพี่น้องก็ตัดสินใจเอานะครับผมผู้ใดสิมาผู้ใดสิบ่มาจั่งใดนะครับผมคิดเอาตัดสินใจเอาถามหลายๆคนใช้กันเบิ่งนะครับผมว่า มันเป็นจั่งใดมันเป็นตาคือบ่อิหยังจั่งใดก็ ตัดสินใจเอานะครับผมส่วนสำหรับคลิปนี้ผมก็สิขอจบไว้ส่ำนี้แหละนะครับผมผู้ใดที่ยังบ่ได้กดติดตามผมก็ฝากกดติดตามให้ผมแน่นะครับผมแล้วก็กดไลค์กดแชร์คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยทักทายกันได้นะครับผมเอาไปเจอกันใหม่คลิปหน้าผมสำหรับคลิปมื้อนี้สวัสดีครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำแหน่เด้อครับ อาริกาโตะหลายๆครับ